สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้าอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับโอ้ตอนนี้ฝนก็ตกลิ่นๆครับโอ้ตกเสมอครับฝนอยู่นี่ ครับนี่ตอนนี้ก็ตกลิ่นอยู่ครับแต่ว่าทีมงานเฮากะ เฮ็ดเวียกครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ทีมงานพากันรื้อของออกนะครับมอง ที่เฮ็ดโดมขึ้นมาอีกเฮ็ดโดมจอดรถ12ล้อครับผม ครับตอนนี้ทีมงานเราก็ ขนของนะครับเพื่อจะทำการ สร้างโดมขึ้นมาเพื่อจอดรถนะครับเพื่อ ป้องกันฝนป้องกันแดดนะครับเนาะนี่นะครับสถานที่ กำลัง พอตั้งเหล็กพอตั้งขยะกำลังออก นะครับวันนี้อาจารย์คนอก็ช่วยงานนะครับเดี๋ยวนี้โอ้ โหเห็นกล้องก็ได้เข้ากล้องว่าสั่น ไฟมีโกดังก็ต้องช่วยกันครับ ช่วยกันขนออกมานะครับว่าขนกับว่าตั้งวิธีโอ้ยตั้งวิธีเพราะว่า ตั้งโครงเหล็กบ่ได้เนาะต้องขนของออกจากนี่ครับ หรือของออกจาก มองนี้ครับ มองนี้เป็นมองตั้ง โดม ตั้งนั่งล่างก็ที่ตั้งนั่งล่างที่เก่าตั้งนี่นะครับเฮ็ด นี่ครับนี่โครงหลังคาเขาก็มีเดี๋ยวโครงทัด สมัยเก่าตะกี้ เวทีดูบครับนี่ บนไซน์ซ่าเขาเคยมีนะครับแต่เสาใส่แล้วมันหนักก็ใส่ เอามาตั้งนี่สิดีกว่ามาตั้ง เฮ็ดหมองจอดรถดีกว่าหมองนี้นะครับนี่ ทีมงานเขากำลังเคลียร์พื้นที่ครับผมช่วยกันเคลียร์พื้นที่เคลียร์ขยะ สิ่งกีดขวางในการทำงาน นะครับทีมงานร่วมด้วยช่วยกันครับผม คนละไม้คนละมือครับผม นะครับบรรยากาศฝนตก ยามเช้าครับผม แต่ว่าเฮาบ่ย่อท้อต่อความลำบาก ถึงฝนจะตกจะแดดคือกันกับตั้งเวทีนะครับแดดฝนปานใดก็ต้องเฮ็ดได้ครับ กันตกมาแห้งแน่ก็บ่ไหวกันนะครับจังเขาเนาะตอนนี้ก็ตก ดินโปรยๆนะครับ บรรยากาศที่โกดังอุบลไซซ่าเฮาก็ตกซุมื้อครับฝน น้ำสิท่วมเดี๋ยวจังน้อยก็ท่วมมาฮอดโกดังแล้วทุกปีก็สิท่วมครับมันเป็นไก่แม่น้ำเนาะครับเนาะ ไก่ห้วยไก่แม่น้ำ ไก่ห้วยกว้าง ครับทีมงานเราก็ต้อง ช่วยกันทำงาน ขันแข็ง ฝนตกฝนไล่ก็ลุย สู่เจ้าเอา ทีมงานสุผู้สุคน เจ้าเจ้าเจ้านะครับ นี่ครับก็ทำดูมแบบนี้แหละครับ ไปเฮ็ดบ่ใหญ่ปานนี้หรอกเขาเฮ็ดให้มันจอด2คันนั่นได้ครับ2คัน12ล้อระบบไฮดรอลิกครับติดเครื่องเสียง ตากฝนหลายก็บ่เป็นทานะครับเนาะบ่ดีตากฝนหลาย ซ้ำสิออกงานอีก2เดือนพุ่นนะครับ เปิดเดือน กันยา สิงหากันยาตุลาพุ่นครับจังสิมีพุ่นนะต้นเดือนออกพรรษาแล้วพุ่นพอดี ฝากไว้ด้วยนะครับเด้อสำหรับอุบลสันต์ซาวด์ 1997บอกว่าจะเป็นเวทีเล็กเวทีใหญ่นะครับ เวทีเล็กเวทีใหญ่เวทีกลางนะครับระบบเครื่องเสียง นะครับรถแห่เล็กรถแห่ใหญ่ครับภาพยนตร์จอเล็กจอใหญ่มีหมดครับ จอ LED ก็มีให้รับเช่าครับผมนี่รถปิกอัพไก่เซาแล้วครับเด้อแก้ง้อแก้ควายไปทางพี่ว่า แก้ได้เบิดภาษี โอ้เพิ่นก็เริ่มมาแห้งแล้วครับโอ้ย นะครับดูแลสุขภาพนี่เด้อครับ FC ทุกท่านครับ ช่วงนี้ฝนตกนำอีดี อยู่นี่ตกสู่มือครับบ่ตกเสาก็ตกแรงบ่ตกแรงก็ตกบ่ายตกเที่ยง โอ้นะครับ คนนะ สนามในโกดังเขานี่บ่ทันได้แห้งจักเทื่อหรอกครับ สนามตลอดการ นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ ผลเดินกันยากผลตัดสินท่าสีนี่ในนั่งร้านของทีมงาน บนสันต์ซาวด์ออนทัวร์2ครับประจำวงแสงทองฟินแลนด์ครับนี่ นะครับ เมื่ออื่นผลอาจจะสิเดินทางไป เอานั่งร้านที่ล่มอยู่พุ่น บ้านพักล่ม จอไอดีหมุนบัดว่าสัน นั่งร้านกับหมุนแน่เล็กน้อย ที่เราบ่มีคนอยู่หันถึก คนอยู่ใต้เวทีพุ่น
อาจารย์พ่อเรานอนอยู่หน้ารถ
แล้วนอนเมื่อนั้นเราก็ใต้เวทีนะไม่บอกว่า น่าเอาลงบ่ได้เยอะนี่โอ้ยดังดัดสองสันหนึ่งบ่กล้าเอาลงเลย <laughs> ยานเลย
ยังหาปูมาดึงขึ้นดิ
ก็เราบ่กล้าแล้วย่านถามหมู่เอาไปเรา
คือว่าแล้วมันอยู่จังซี่พวกมีให้กล่าวลง มันคอยก็ปลดหมดแล้ว
บอกแล้วมันมีสามชั้นหมองเดียวหมองสองชั้นมันก็เหลือสองชั้นอยู่สามหาขาหนึ่งสามขามันเหลือสองชั้นหนึ่งมันก็ดึง
มันคอยปลดตะเกียบเก็บหมดแล้ว
กาบอกสองชั้นอยู่ไว้เอาออกสองชั้นเอาไปตั้งที่หลังก็ โอ้ยเจ้าก็อย่างนี้ว่า นะครับ ทีมงานมือจังสิไปเอาขึ้นมา ทีมจอเขาก็เอาจอออกเรียบร้อยแล้ว โอ้เขาบดันดังด่านซอยเลยเอาจอดับเมื่อเลยว่าซั่น บ่เป็นยังทีมงานครับไปเหมือนกันเลยครับ นี่ครับทีมงานตากฝนลุยเลยฮะ เจ้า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  นี่ครับ ช่วงนี้ลูกพี่ก็หาแนวเฮ็ดนะครับ ต้องเป็นงานหาในนั่นจ้างน้ำแน่ลูกพี่ก็ให้จ้างน้ำแน่อยู่ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วก็เจอคลิปหน้าผมสวัสดีครับ